อ่ะเดี๋ยว มีคำถามเรื่องของคำว่าศรัทธาเนี่ย กับความเชื่อเนี่ย แยกกันออกมา อ่ะไหนไหนใครลองตอบสักคนดีว่า ไม่ต้องกลัวผิดกลัวถูกนะ ความเชื่อกับความศรัทธานี่ต่างกันยังไง
ความมีพลังกว่า
ศรัทธามีพลังกว่า
แล้วมันก็จะเป็นในทิศทางที่แบบว่าค่อนข้างชัดเจนและถูกต้อง แต่ความเชื่อ
ละ โอเค
มันจะแฝงไปด้วยแบบว่าน่าจะเป็นความงมงายเรื่องของ
มีเหตุผลอ้างอิง
ใครมีให้เหตุ
โทนเสียง
ใคร
โทนเสียงแบบ
ก็โอเคก็โอเคความเชื่อคือ
PNLP
ความเชื่อคือ <laughs> โอเค ความเชื่ออ่ะใครจะให้คำอธิบายต่อยิ่งให้ยิ่งได้รับนะลืมอย่าลืมตรงนี้ จะได้จำคือถ้าเราตอบผิดปุ๊บเนี่ยเราจะได้จำได้แม่นๆเลยว่าเราตอบผิด ถูกคืออะไร
เชื่อก็คือขาดเหตุผลนะคะ
ความเชื่อมันจะขาดเหตุผลได้ไง
เราก็เชื่อ
อ๋อความเชื่อไม่มีเหตุผลใช่ไหม
ก็มันเชื่ออาจารย์
โอเคโอเคโอเค อ่ะงั้นผมเอาหลักที่มันเป็นตัวหนังสืออ้างอิงกันนะก็บอกว่า อ่ะความเชื่อภาษาอังกฤษว่า belief นะคือความเชื่อ ความเชื่อหมายถึงการยอมรับว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นความจริง แสดงว่ายังไม่ต้องพิสูจน์นะเชื่อ หรือ การดำรงอยู่จริง โดยอ้างอิงประสบการณ์จากประสบการณ์ตรงหรือการไตร่ตรอง หรือการอนุมาน แสดงว่าความเชื่อเนี่ย อาจจะยังไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้นะ เชื่อว่าเราจะรวย <laughs> เชื่อว่าคนเนี้ย อีกหน่อยจะเป็นคนรวย อันนี้คือความเชื่อมันอาจจะมีเหตุผลบางอย่างมาประกอบเช่นเราดูลายมืออย่างเงี้ย คนเนี้ยแนวโน้มรวย เป็นความเชื่อและถ้าเจ้าตัวก็เชื่อเนี่ย มันก็จะไปสนับสนุนด้วย แล้วศรัทธาล่ะ ศรัทธานี่มันโอเคแหละตะกี้ที่คุณตอบมาว่ามันมีน้ำหนักมากกว่าความเชื่อ อ่ะ ผมจะแบ่งระดับความศรัทธาออกมาให้เห็นเหมือนกับคุณว่า เชื่อว่า อาจารย์ธนพงศ์ สอนดี น่าจะให้ความรู้ดี เราก็เลย ตัดสินใจมาเรียน พอเรียนเสร็จเฮ้ยใช่จริงด้วย เกิดความศรัทธา ก็เลยไปบอกต่อ อย่างเงี้ย อันนี้แสดงว่าศรัทธานี่มันมีขั้นตอนมากกว่าความเชื่อ แต่ทีนี้ว่าศรัทธาจริงๆในทางที่เขาเขียนเป็นตัวอักษรไว้เนี่ยศรัทธาเขาบอกว่า ศรัทธาคือ ศรัทธาหมายถึงความเชื่อที่ความเชื่อความเลื่อมใสเอาศรัทธากลับมาที่ความเชื่อแล้วมันย้อนแย้งกันหรือเปล่า ศรัทธาคือ ความเชื่อถือความเลื่อมใสแสดงว่ามันมีคำว่าถือเข้ามาอีกหน่อยนะแสดงว่ามากกว่าเชื่อเฉยๆเชื่อถือ ความเลื่อมใส อาจจะคล้ายๆกันนะเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยมีความเชื่อมีความศรัทธามันใช้ควบกัน มันก็เลยก้ำกึ่งก้ำกึ่งเพราะว่าศรัทธาก็บอกว่าความเชื่อความเชื่อก็บอกว่าศรัทธาไปมาอ่ะมาแยกต่อนิดนึงก็บอกว่า ศรัทธา คือความเชื่อความเลื่อมใส โดยทั่วๆไปแล้วแบ่งออกเป็น3ประเภทคือ1ศรัทธาโดย ไม่ต้องใช้ปัญญาแสวงหาความจริง มันคล้ายความเชื่อนะ เป็นความเชื่อไหมว่าศรัทธาคือความเชื่อเนี่ยคือ ไม่แสวงหาความจริงเชื่อเลย อันที่สองก็ว่าศรัทธาโดยใช้ปัญญาแสวงหาความจริงไปพร้อมๆกัน อันนี้เริ่มศรัทธามีปัญญามีเหตุมีผลเพิ่มขึ้นแล้ว อันสุดท้ายคือ ศรัทธาต่อ ศรัทธาก็ต่อเมื่อมีประสบการณ์ด้วยตนเองจริงๆแล้วนี่ไงที่ว่าเพราะฉะนั้น คำว่าศรัทธาจึงมีน้ำหนักกว่าความเชื่อตรงที่ว่ามันผ่านขั้นตอนความเชื่อมาหนึ่ง step เหมือนที่ผมยกตัวอย่างเลยว่าตอนแรกเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแต่สุดท้ายก็เชื่อตัดสินใจมาเรียนกับผม พอเรียนจบแล้วไปเป็นหมอดูได้ หรือยังไม่ได้เป็นหมอดูได้แต่ว่าอาจารย์โอเคศรัทธาละ เดี๋ยวบอกเพื่อนไปเรียนต่อพระก็ถามว่าไปเรียนที่ไหนดี เรียนอาจารย์ธนพงศ์ดี เพราะศรัทธา โอเคนะอ่ะทีนี้ เข้ามาที่ลายมือ ไอ้ตรงลายมือเนี่ยมันจะมีข้อบ่งชี้อยู่ว่า ใครเป็นคนที่มีความเชื่อมีความศรัทธามาก ตรงนี้ เราก็จะมาแบ่ง ให้เห็นว่า ตรงตำแหน่งเนินเสาตะกี้ที่เราคุยกันอะเนินเสานี่มันจะมีความเกี่ยวข้องก็คือว่าเรื่องของ เนินร้อนรนเนาะ เนินร้อนรน ร้อนรนก็คืออยากได้อยากมีอยากเป็นอยากสำเร็จอยากร่ำอยากรวย ก็เรียกว่า ในด้านเนี่ยลาภยศสรรเสริญสุขอ่ะ ทีนี้ พอคนมีใจเข้ามาในเสาเนี่ย สังเกตเห็นเส้นนี้ไหมลากเข้ามา เดี๋ยวนะเอาใหม่ พอเส้นนี้มันลากเข้ามาเส้นเสาเนี่ยไอ้เส้นใจเนี่ยลากเข้ามาในเสา แล้วเข้าไปในนิ้วอันนี้แสดงว่า เป็นความศรัทธา ที่มากกว่า แล้วอาจจะเป็นศรัทธาข้อแรกก็คือ เชื่อโดยไม่ต้องพิสูจน์ <laughs> เชื่อโดยไม่ต้องประกอบด้วยปัญญา เชื่อเพราะว่าเชื่อ เชื่อตามคำล่ำลือหรือเชื่อใดๆก็แล้วแต่ กลุ่มนี้จะเสียเยอะ แต่ถ้ามันไม่เข้านิ้ว ถ้ามันโค้งมาพอดีพอดี โค้งมาแค่อยู่ใต้เนินเสา ประมาณนี้ ก็ยังโอเค แสดงว่าเชื่อแล้วใช้ปัญญาแสวงหาความจริงเพื่อพิสูจน์ คนนี้ได้ ถ้าเนินเสาดีด้วย ถ้าเส้นอื่นๆดีด้วย อันนี้เชื่อศรัทธาแล้วสำเร็จ อย่างเงี้ย อันนี้เสียเยอะเลยดูนะ เสียเยอะยังไง ใจทั้งเส้นเนี่ยเข้ามาในเสา แล้วเนินเสายุบ นะ แล้วเส้นสนับสนุนเส้นวาสนามาขาดตรงใต้เส้นสมองอีก อันนี้แสดงว่าเชื่อ ไม่แสวงหาความจริง ไม่ประกอบด้วยปัญญา จึงเข้าข่ายงมงาย และเสียหายเยอะ แล้วมันจริงอย่างนั้นหรือเปล่า อย่างนี้ด้วยนะ พวกนี้ให้ดูเส้นสมองประกอบด้วย คนที่เส้นสมองตรงๆมาพิฆาตอย่างเงี้ย อันนี้ เสี่ยง ที่บอกว่าสนองพิฆาตอะอยากเร็ว อยากรวยเร็ว อยากสำเร็จเร็ว เห็นไหม แต่คนเนี้ย เส้นสมองเขาโค้งลง แสดงว่าเขามีปัญญา มีสมองดี ค้นหาความจริงอยู่ ถึงจะศรัทธายังไงก็แล้วแต่นะ แต่ก็มีเหตุมีผลประกอบ ไม่ได้งมงาย
โลกนี้คืออ่อนโยน
อ่อนโยน ไตร่ตรอง ทบทวน มีจินตนาการเนี่ย แต่พวกนี้ เชื่อตามเห็น
อันนี้คือหมายถึงตวัดขึ้นไปอย่างนี้หรอคะ
ไม่อันนี้เป็นแบบ
ไม่เส้นสมอง เราพูดถึงเส้นสมอง
เป็นเนินรวดเร็ว
เดินรวดเร็วหรือพิฆาต
เนินรวดเร็ว
พิฆาต
เอาคือพลาดเหรอ
ตรงๆกับพิฆาต คือตรงเนินอังคารสูงเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมครับ ประมาณนี้ ทีนี้ตรงตำแหน่งนี้ ตรงตำแหน่งนี้มันก็จะเป็น รวดเร็วกับพิฆาต ทีนี้ว่าน้ำหนักเขาจะมาอยู่ที่ตำแหน่งรวดเร็ว ไอ้ตำแหน่งพิฆาตก็ที
ว่ามันตวัดขึ้นอย่างนั้นนะคะ
คืออย่างนี้ คือมันไม่ได้ประวัติขึ้นหรอก ถึงมาตรงๆอย่างเงี้ย ก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งพิฆาตเหมือนกัน ถ้าอย่างเงี้ยอ่ะ คุณดูมือที่ประกอบ คือเราไม่ต้องเอา ว่าสิ้นสุดแค่ปลายนะ เอาทิศทางเขาด้วย
ที่จะเดินต่อไป
เนี่ยไหม คืออย่างเงี้ย ถ้าเราลากตามทิศทางเขาจริงๆเนี่ย เขาต้องมาถึงนี่เลย ใช่ไหม อันนี้ทิศทางเขายังไงก็สุดขอบมือตรงแถวเนี้ย ถึงแม้เส้นสมองก็จะสั้นกว่านี้ก็แล้วแต่ ให้เอาทิศทางด้วยนะ <laughs> ไม่จะเอาเฉพาะเส้นอย่างเดียว นะครับ อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอย่างมือเนี้ย เส้นนี้เข้าไป แล้วเข้าไปทะลุเข้านิ้วเลยนะเนินเสาก็เสียเนินเสาแฟบด้วยเนินเสาเสียด้วย
แต่มันจะมีแปดตำแหน่งนะคะ ขึ้นมา
ไม่เป็นไรเอาหลักๆก่อน ไอ้พวกย่อยๆเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> อย่าเพิ่งไปลงลึกทีนี้เอาละ เมื่อเป็นอย่างนี้สองมือเราจะเห็นว่าความจริงแล้วคนเนี้ย สองคนเนี่ยมีศรัทธามีความเชื่อเหมือนกันแต่ว่าคนที่เชื่อแล้วยังพอพาตัวเองไปประสบความสำเร็จก็คือคนที่อยู่ทางนี้นะครับ คนเนี้ยเสียอย่างเดียวเลยเพราะว่าอะไรเส้นสนับสนุนเส้นวาสนาขาดใต้สมอง
อืม
เส้นอาทิตย์เสียเส้นอาทิตย์เข้านิ้วแล้วก็เนินอาทิตย์เสียและเส้นอาทิตย์ถูกตัดอย่างคนนี้ก็จะมีเส้นนี้ขึ้นมา อาจจะไม่ถึงนะหรืออาจจะถึงพอดีก็ได้ขึ้นมาถึงตรงนี้อย่างเงี้ยได้เปรียบละเส้นอาทิตย์เขาก็เด่นไม่ได้เสียหายอะไร ใช่ไหมเนินในมือก็โอเคค่อนข้างสมบูรณ์ นะ โอเคทีนี้เรามาดูความจริงคนหนึ่งจริงๆมีหลายคนนะผมเก็บไว้เก็บสถิติไว้ เมื่อนี้มาหาผม <coughs> เมื่อนี้มาหาผมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานี่เอง ผมเห็นในมือปุ๊บผมก็พูดอย่างนี้ผมพูดนี่แหละว่า มือนี้ ให้ระวังนะ เชื่อมากเชื่อใครมากแล้วจะเสียผมเห็นอะไรผมต้องพูดไปอย่างนั้นก็คือเห็นตรงนี้แหละ เนินเสายุบแล้ว เส้นใจเข้าไปในเสา แล้วมันเป็นร่องสองร่องไงไอ้ร่องอย่างเงี้ยเสียนะ เขาก็บอกอาจารย์พูดอย่างกับตาเห็นเลยผมไม่ได้เห็นอะไรผมก็แค่เตือน <laughs> ไปดูฝั่งขวา เส้นวาสนาก็ขึ้นมาถึงนะเนินในมือโดยภาพรวมก็ดีนะเส้นสมองฝั่งนี้ก็โอเคนะ แต่ว่าโอเคแหละหลักๆก็คือมาเสียตรงนี้ที่เดียว ก็แสดงว่ามือนี้ถึงจะเสียยังไงก็แต่นะเขาก็ยังมีทรัพย์สินเงินทองยังมีความที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้อยู่เพราะเส้นวาสนาก็ไม่ได้ขาด ก็เล่าไปเล่ามาหมายว่าคุยกันจนจบแล้วเขาก็สรุปเฉลยให้ฟังว่า เขาโดนอยู่ โดนหลอกอยู่สองครั้งไม่ใช่หลอกคือไว้วางใจนั่นแหละเชื่อนั่นแหละ ไปเอาที่ไปจำนองหมายว่าเขาเอาที่มาจำนองกับเรา แล้วถึงเวลาปุ๊บ เขาก็ไม่ได้ส่งดอกไม่อะไรแต่ถึงเวลาที่มันจะเป็นของเรามันเป็นไม่ได้เพราะเขาไอคนที่เป็นเจ้าของที่อ่ะฟ้องหาว่าเนี่ยฉ้อโกงเขาไม่รู้ฟ้องอีท่าไหนเหมือนกัน เงินไม่ใช่น้อยนะ หลักล้านขึ้นนะ หนึ่งที่ก็ไม่ได้สองเงินก็เสียสามยังถูกฟ้องอีก ยังไม่จบ <laughs> มีอีกเรื่องหนึ่งไล่ๆกัน คือเขาไปจ้างผู้รับเหมา ปลูกบ้าน ราคาหลักหลายล้านนะ เขาเจ้าของเขาเดี๋ยวขอสงวนแล้วกันคือรวยอ่ะมีตังค์เป็น ปลูกบ้านประมาณสัก5 ล้านขึ้นอ่ะ แล้วทีนี้อีท่าไหนไม่รู้ เขาแบบเหมือนกับว่าเบิกค่าแรงเบิกค่างานอ่ะไปประมาณสัก4 ล้านกว่าละแล้วเขาก็ทิ้งงานหมดเลย ปรากฏว่า พอไปตรวจสอบแล้วไอ้วัสดุที่ใช้เนี่ย ไม่ได้เป็นตามสเปคเลย พอ เข้าไปดูพวกนิติกรรมสัญญาหมายถึงว่าไอ้เจ้าของไอ้เนี่ยใบส่งใบเสร็จที่เขาให้มาที่ข้างเรื่องงานอ่ะเป็นบริษัทที่แบบ ปิดไปแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็ไม่รู้จะฟ้องใครเลยเนี่ยก็เลยเนี่ย นี่ไงคือความเชื่อความศรัทธามันก็มีที่มาที่ไปในเรื่องของการที่มาชี้นำมาชักชวนนั่นแหละทีนี้มันอาจจะมีเหตุบางอย่างที่ทำให้เขาเชื่ออย่างนั้น แต่ถ้าเป็นคนบางคนเนี่ย ถ้าเส้นไม่เป็นแบบนี้เขาคงไม่เชื่อแบบนั้นเขาคงไม่ได้ไปเสียกันอย่างนั้นได้ง่าย พี่เข้าฌานละ <laughs> โอเคอันนี้นะสรุปแล้วคือเป็นอย่างนี้นะเรื่องของความเชื่อความศรัทธาเนี่ยมันมีอยู่จริงเพราะฉะนั้นใครที่มีเส้นเข้าไปในเสาหรือแนวโน้มเข้าเสาเนี่ย ก็จะทำให้มีความเสี่ยงในการที่จะเสียหายเงินแบบนั้นนะครับก็ให้ระมัดระวัง จงเชื่อ โดย ข้อ3นะจงศรัทธาก็ต่อเมื่อ มีประสบการณ์กับเรื่องนั้นจริงๆจริงๆประสบการณ์มันเกิดขึ้นช้ากว่าเรื่องที่มันเกิด งั้น ต้องเอาประสบการณ์ของคนอื่นด้วยอย่าเอาประสบการณ์ของตัวเองบางอย่างไม่ต้องไปลองเองหรอก ดูข้อเท็จจริงเอา นะครับ